โนโนทำไงโนโน
นั่น
นั่นเหรอ
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บทำไงส่งจุ๊บ
ไหนจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย
นกบินยังไงนกบินยังไง
นกบิน ทำตาปิ๊งปิ๊งทำตาปิ๊งปิ๊ง
แต่ปิ๊งปิ๊งนะ
ปิ๊ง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 
เสือร้องยังไง
อ๋อ เก่งจังเลย
แมวร้องยังไง เนี่ย
อ่า
ได้หมดได้หมด
อ๋อแมว
อื
อ๋อนี่แมว
ร้อง
ช้างร้องยังไงช้าง
ร้องครับ
แป้นแป้นสิลูกแป้นแป้น
จำไม่ได้มองหน้าแม่
เอาใหม่เสือร้องยังไงนะ เสือตัวนั้นอะ เออ
ม
เสือผู้ใหญ่เลยเสือผู้ใหญ่เลย
กลัวกลัวกลัว
อันนี้อันใหม่นะลูกแม่สอนใหม่เลยนะจิ้งจกร้องงี้ เออจิ้งจกร้อง
เอ้ย
เออ พี่เจบ้านเรามีจิ้งจกกี่ตัว ห้า โอ้โหเยอะจังเลยอะว่าเราจิ้งจกเยอะมากเลยอะ โอ้ต้องรีบจับออกแล้วเนี่ย
อืม
ไหนบอกพี่เฟรมนี่หนูส่องกระจกหนูส่องกระจกตรงไหนหล่อหล่อ
ไหนไหนไหน
ไหนไหนหล่อหล่อ
ไหนตรงไหน
ไหนนะ
ตรงนี้อ่ะหนูเปิดด้วยลูกเปิดด้วยเปิดส่องเลย
ตรงไหนอะอ๋อตรงนี้
อ่ะส่องด้วย
อุ้
เอ้
หล่อไหมหล่อไหมหล่อ
ย
ยเก่งจังเลย
ไหมไหนตัวหนูส่องดิส่องหล่อๆเลยลูกส่องดูส่องดู โอเค
เอ้
เออหล่อโอ้โหชอบรักตัวเองมากส่องเสร็จแล้วเราปิดด้วยปิดด้วย
ย
ปิดด้วยค่ะ ปิดปิดปุ๊บโอ้ยดีบมือตัวเอง
อ่าโอ้ยเด็บมือ
อันนี้ออกก่อนโอเค
เออ
เก่งมากสุดยอ
เก่งมากตบมือเลยตบมือ
ด ยอดขอบคุณค่ะที่มาดูการแสดงของผม